อย่าเล่นค่ะ
เด็กพม่ามาซื้อขนมในเซเว่น
อย่า
เอาเดี๋ยวแม่ให้คนละใบ
ฝากเพื่อนๆกดปุ่มติดตามและกดปุ่มกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากพวกเรา Mew Mook Channel
อุ้ยตกใจหมดเลยจะไปทำอะไรกันคะลูก
ไปรับคำท้าค่ะรับคำท้าจากช่องเกลลี่คลิปโดยปะแป้งหน้าขาวนะคะ เข้าเซเว่นใช่ไหมคะน้องใช่ค่ะ
โอ้โหดูหน้าน้องมุกขาว นี่นะคะจัดเต็มนะสองสาวนะคะรับคำท้าจากช่องแม่เกดกับน้องเกลลี่ปะแป้งหน้าขาวเข้าเซเว่น
ใช่ ค่ะ
กล้าไหมเนี่ย
กาเพราะว่า
จะเป็นยังไง <laughs> เหมือนเด็กพม่า น้องมุกเหมือนจูออนเลยตอนนี้นะคะ โอเคนะเราพร้อมกันยังลูก
พอแล้วค่ะ
ไปเดี๋ยวเราต้องเดินไปใช่ไหมเพราะว่าเซเว่นอ่ยู่ประมาณ300
ใช
เมตรได้นะเดี๋ยวเราจะเดินกันไปเซเว่นด้วย
ให้คุณแม่อุ้มน้อง
โอ้น้องมุกต้องให้แม่อุ้มนะคะเพราะว่าระหว่างทางมีหมาเยอะใช่ไหมลูก
ค่ะ
ไปเดี๋ยวเราไปกันเลยตอนนี้ก็ถึงเซเว่นแล้วนะ
ไปยังอ่ะ ถึงหน้าเซเว่นแล้ว
ถึง หน้าเซเว่นแล้วออกไป โชคดีไหนน้องมุกหันมา นี่ขาวอยู่ตรงกลางนะคะเพราะว่าเราเดินกันมานะแป้งก็จะลบเปิดเสื้อแม่ไปหมดแล้ว
พี่บอกนะ
ไหน
เอา
น้องกินขนมกระดาษไหม อยากกินขนมกระดาษ
โอ้ โหหน้าลบหมดแล้วอะหน้าไม่ขาวแล้วอะ
เฮ้ยแต่ตรงนี้ยังมีขาวอยู่นะ
อ๋อไหนน้องมุก
กินอะไร
นี่ดูน้องมุก
กินกาแฟนะ
นี่นะสองสาวก็
เฮ้ยมีโรงทานด้วยอ่ะมีไส้กรอก
รับคำท้าจากแม่เกดกับน้องเกลไปแล้วนะ ทีนี้ระหว่างทางหน้าก็จะ นี่นะคะ
เนี่ยเขาบอกว่าอันนี้อร่อยมากเลย น่าอร่อย เนี่ยขนมนมมุก
ไปแล้วลูกเอาอะไร ตอนนี้เซเว่นไม่ค่อยมีคนก็โชคดีไป
ฟังไว้
เขาไม่ได้เหมือน อะไรอ่ะ
ฟังไว้ก่อนสิ
ไหนมีอะไรบ้าง
นี่ไงไอติมเนี่ยนี่ เดี๋ยวค่อยมาเอาเนาะเดี๋ยวละลายก่อน แอบเล่น ให้น้องแอบเล่น ไม่มีนี่เลยนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ โทมัสใช่ไหม รถไฟ
ถ้าหน้าไม่ขาวต้องเอาแป้งในเซเว่นปะเข้าไป
แอบซื้อแป้งหรือไม่มาปัก
นี่นะ
เฮ้ยมันมีเขาเรียกว่าอะไรนะแม็กชีนเนาะอยากได้อยากไปเอา ไปเถอะ เราไปหาขนม
ไหนดูซิหน้าน้องมุกเป็นไงบ้างตอนนี้
นี่คืออะไรหรอ
จูออน
เอาไหม ด็อกเตอร์
กูก็หาขนมกินตอนนั้น
เดี๋ยวค่อยไปซื้อไอติม
รู้สึกยังไงบ้าง
แต่ดูในกล้องมันเหมือนหน้าลบไปแล้วใช่ไหม
มันตรงกลางยังมีอยู่ ตอนแรกเราไม่ได้โปะไอ้ขาวๆไปเลย ไปเอาอะไรเร็วๆ ไหน
ไปหนีแล้วเร็ว
เอาปะล่ะ
ก็อยากเล่นไข่อันนี้มากกว่าซีเว่นอยากเล่นไข่
เด็กพม่ามาซื้อขนมในเซเว่น
อยาก
เอาเด็กแม่ให้คนละใบ ไปเราไปซื้อของกินต่อ นางก็ได้ขนมสมใจอยาก
เสียงรถเป็นแก
มีเสียงไหม มีความรู้สึกไง อายไหม ไม่อายด้วยนะคะ เอาว่าเราลูกเอาได้
วันนี้คุณแม่รู้สึกใจ
แม่อยากรู้ไหม
อะไร
ทุ่มทุนสร้างนะคะ ต้องจ้างสองสาวมาเดินเซเว่นหน้าขาว
อยากกินอ่ะแม่อยากกินอันเนี้ย
อยากกินอันไหน เอาดิ
ตกใจ
ตกใจหน้าหนู โอ้โห ถึงขนาดถือตะกร้ามาเลยทีเดียว อ่ะโอเคยังลูก ตอนนี้สองสาวก็วิ่งไปแล้วนะคะ อ่ะอยู่นี่ นี่น้องมุก
อะไรนี่
น้องมุกค่ะเป็นผีจูออนเลยอะหลบเซเว่น
ด้วยอันนี้พี่หนูเคยซื้อแล้วนะมันก็เหมือนกันเนาะ
อันนี้เหมือนเดิมอ่ะลูกจะเอาเหรอ
ใช่แต่ว่ามันคนละแบบ อันนี้พี่เราจับดูแล้วมันน่าจะเป็นลูกอมที่มันไม่ใช่ชูกัสอ่ะมันเป็นเม็ดเม็ดอันเล็ก
มาจากเมียงมาเหรอจ๊ะ
ๆผมว่าเดี๋ยวจะ
กินไอติมกัน
จะเอาไอติมหรือ
เอาไอติมดีกว่า
ไหนหันมาสิ
นี่วันนี้ได้ของเล่นเยอะเลย
ไหน
รู้สึกดีใจ
โอเค
เอาอีกฟองนึงไหม
พอแล้ว
ได้แล้ว
เรื่องนี้คืออะไร
อ่ะพอยังไหน
โอ้
เอาดิถ้ากินอ่ะเดี๋ยวแลกซื้อเอา
ว้าวคุณแม่ออกจะใจดีคุณแม่ออกจะใจดี
อันนี้
โอเคค่ะตอนนี้นะคะพี่หมิวกับน้องมุกนะคะก็รับคำท้าจากแม่เกดกับน้องเกลลี่เลยใช่ไหมคะน้องมุก
ใช่ค่ะ
โดยการปรับแป้งหน้าขาวเข้าเซเว่นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราไปคิดตังค์ก่อนใช่ไหม
ใช
ไป่เลย ค่ะ ตอนนี้นะคะสองสาวก็กลับมาบ้านแล้วนะคะทำภารกิจปะแป้งเข้าเซเว่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะน้องมุก แล้วก็พี่หมิวล่ะ
ใช่ค่ะ
วันนี้ก็รู้สึกว่าโชคดีนะคะ ในเซเว่นก็คนไม่ค่อยเยอะใช่ไหม
ใช่โชคดีมากๆเลย
แล้วเราจะส่งต่อความสนุกแบบนี้ไปให้ใครเอ่ย
ให้แม่จุ๊บแจงกับน้องเอ
น้องเม ริสนะคะ ช่องจุ๊บจุ๊บ Channel สำหรับวันนี้พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนใช่ไหมคะ
จุ๊บ Channel ใช่ค่ะ
บ๊ายบายเล
อย่าลืมกด
ย
subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย